แล้วเพื่อน YouTube ที่รักของฉันล่ะ ฉันหวังว่าคุณจะเต็มไปด้วยความสงบสุข และความรัก จำไว้ว่าจักรวาลกำลังสมคบคิดเพื่อความผาสุกของเรา พร และกฎแรงดึงดูดเชิงบวกมากมายในวิดีโอนี้ ฉันนำความรักมาให้คุณมากมาย แบ่งปันพลังแห่งความรัก กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อให้พวกเขาได้พบกับความรักในชีวิตของพวกเขา และหากพวกเขามีมันอยู่แล้วเพื่อที่จะสามารถรักษามันไว้ได้ตลอดไป เรากำลังจะเริ่ม เมื่อคุณรู้สึกว่าโลกของคุณรายล้อมไปด้วยความเหงา และความเศร้า ให้หยุดคิดสักครู่แล้วคิดว่าที่ไหนสักแห่ง เราไม่รู้ว่าที่ไหนมีคนที่เกี่ยวข้องกับคุณ คนที่เหมือนคุณ ใฝ่ฝันที่จะหาคนที่ใช่ เพื่อผ่านพ้นวันเวลาของเขา ผู้ที่จะมอบความรัก มิตรภาพ และความจงรักภักดี แต่ถ้าโอกาสนั้นผ่านไป และไม่ถูกเอาเปรียบ คุณสองคนก็จะติดอยู่ชั่วนิรันดร์ระหว่างความสงสัยว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ ทิ้งคำถามนิรันดร์และความกังวลว่าคุณกำลังพลาดความรัก และโชคชะตาที่เก็บไว้ หรือไม่ สำหรับคุณ แม้จะโดดเดี่ยว หรือเดียวดายอย่าสิ้นหวัง เรามักจะสับสนระหว่างความรักกับความปรารถนาที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรา แต่มันเป็นเพียงช่วงเวลาแห่งความรัก และความสุข เพราะเมื่อรักแท้มาถึง คนที่จะอยู่เคียงข้างเรา สิ่งอื่นๆจะยังคงเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีความสำคัญ เพราะคุณจะได้พบกับใครสักคนที่จะแบ่งปันให้ไม่เพียงชั่วครู่เท่านั้นแต่เป็นนิรันดร์ด้วย อย่าพลาดโอกาสพลิกชะตาชีวิตกลับหัวกลับหาง และออกไปค้นหาความรักโดยไม่ต้องกลัวไม่ผูกมัด อิสระที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฉันหวังว่าคุณจะชอบวิดีโอนี้เพื่อนรักของฉัน และเพื่อนๆของ YouTube อย่าลืมสมัครรับข้อมูลจากช่องของคุณ และแบ่งปันเพื่อให้พลังงานอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลไม่หยุดไหลในชุมชนของเราโดยดูที่ลิงก์ของคำอธิบาย ของวิดีโอที่คุณจะช่วยฉันได้มาก ไว้คราวหน้าอย่าลืมยิ้มกันนะครับ